สวัสดีค่ะทุกคน อยู่ป่าเห็ดนะคะทุกคนค่ะ นี่ เจอแล้วค่ะทุกคน สองดอก สามดอก นู่น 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 เห็ด เห็ดจ้ะ เห็ด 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 เจอแล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่ เห็นไหม นู่น นู่นอีกค่ะทุกคน นู่น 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 นู่นก็เห็ด เดี๋ยว นี่ก็เห็ดค่ะทุกคน นี่ เจอแล้วจ้า นี่ นี่ เจอเห็ดอะไร นี่ค่ะ นี่ อุ้ย นิ่มค่ะทุกคน นิ่ม เดี๋ยวไปดูดอกนู้นดิ ดอกนี้เอา โอ้ ดอกนี้ก็นิ่มค่ะทุกคน นิ่ม ป๊าด เจอนางโดนฝานบินอีกแล้ว นี่จ้า มาดูดอกนี้เด้อ ว่าจะเอาได้ไหม โอ้ย โอ้ย เอาลำบากค่ะทุกคน เดี๋ยว นี่ก็เห็ดผึ้งหวาน เน่าหมดเลยค่ะทุกคน นู่นอีกดอกนึง เดี๋ยวไปดูสิ เน่าหรือเปล่า เห็ดเน่าหมดทุกคน ไม่มีใครเขามาเก็บกัน โอ้ย นู่นอีกดอกนึง เยอะมากเลยค่ะ แต่เน่า นี่ดอกนี้ก็เน่าค่ะทุกคน เห็ดผึ้งหวาน เน่าหมดเลย โอ้ย จะมีเห็ดให้เก็บไหมล่ะ เดี๋ยวเห็นแวบๆ อยู่ตรงนี้อีกดอกนึงเนี่ย เอาได้ไหม เดี๋ยวดูก่อนนะคะทุกคนค่ะ นี่ดอกนี้ ดอกนี้เป็นไง โอ้ ดอกนี้แข็งค่ะ นี่ ได้แล้วหนึ่งดอกค่ะทุกคน เห็ดผึ้ง สภาพป่าค่ะทุกคนค่ะ นี่ เห็ดเน่าหมดทุกคนค่ะ เขาปล่อยให้เน่าหมดแล้ว อันนี้เป็นเห็ดผึ้งขาลาย โอ้ย เห็ดผึ้งขาลายก็เน่าค่ะทุกคน นี่ เน่า ไปค่ะทุกคน ไปต่อ เห็ดจุ่มนี้เน่าหมด เห็ดผึ้งเกาลัดค่ะทุกคน นี่ดอกหนึ่ง นี่ สองดอก นู่นค่ะทุกคน เห็ดผึ้งเกาลักค่ะ นี่ โอ้อีกดอกหนึ่งค่ะทุกคน ไป ทางนี้ก็มีจ้า โอ้ยมีเป็นหมู่เลยทุกคน นี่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  นี่ หลายขนาด ตะ นี่อีกนี่อีก นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ค่ะทุกคน ไป นี่ ได้แล้ว ไปเก็บดอกนู้นค่ะ เห็ดผึ้งหวานยังไม่เจอนะคะทุกคนเจอแต่เห็ดผึ้งเกาลัก นี่ก็อีกดอกนึงสวยๆเลยจ้าทุกคน อู้ดอกนี้เน่า เน่าไม่เอาค่ะ นี่ก็มีค่ะทุกคน แก่หมดแล้วเนี่ย มีแต่เกาลักจ้าทุกคนนี่ก็เกาลักอีกแล้วเจอเกาลักอีกแล้วแข็งปัง มันก็เริ่มบานเนาะทุกคนเนาะ เนี่ย ดูซิว่าเห็ดอะไร โอ้ เห็ดผึ้งขาลายค่ะทุกคน นี่เห็ดผึ้งขาลายหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ ไปค่ะทุกคน นู่นก็เกาลักค่ะทุกคนค่ะไป เจอแต่เกาลักนะวันนี้ ใช่ไหมอ่ะ ใช่เกาลักไหมดอกนี้ โอ้ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ก็มีแต่บานๆนะคะทุกคน แต่ดอกยังแข็งอยู่ เจออีกดอกนึงแล้ว นี่ก็ บาน อะ นี่อีกดอกนึง เน่าอีก ทุกคน โอ้ใหญ่เท่ามือนะ ดูเหอะ นู่นอีกดอก นี่ดี โอ้ เอาวีดันิส ชัด ดู
Ich habe zwar von Tierke keine große Ahnung, aber ich verstehe mittlerweile das System.
โอ้ โทษ ยายอีกคม เฮีย ขนาดนี้กำลังกิน
Gehen wir noch ein Stückchen da rein.
ก็เอา
Ja. Deswegen gehen wir noch ein Stückchen da rein in die Nische.
คนถือตะกร้าจ้าทุกคน Da auch schon tot, ja? Nicht tot, aber die ist alt.
Ja.
ไปค่ะไปต่อ
Der hier auch. Hast du den geguckt?
Ja, aber ist alt.
Die beide.
Ja, wo? Geh mal so. โอ้ยบรรยากาศค่ะทุกคน ได้ที่เก็บเห็ดป่าใหม่แล้วนะคะเพื่อนๆ ป่านี้เห็ดเยอะเนาะ แต่มาช้าไปค่ะ มาช้าไปมัน เขาเริ่มตายแล้วเนาะ สองดอกนี่คืออะไร มาดูกันนะ น่าจะเป็นเห็ดผึ้งแม่มดหรือเปล่า อู้เห็ดผึ้งแม่มดจริงด้วยค่ะทุกคนนี่ เห็ดผึ้งแม่มด นี่อีกค่ะ นี่อีกดอกนึงดอกนี้แก่แล้ว เอาดอกนี้เนาะ คนลุยป่าค่ะทุกคนนนไปแล้ว ลุยโคบโคบไปนู่นน่ะ เจอมาโดนเนยอีกแล้ว มีแต่มาโลเนอะจ้าเพื่อนๆ นี่ นุ่นเขา มาฝึกถีบจักรยานนะคะทุกคน จักรยานวิบากเนาะ นี่ก็คือเบี้ยสนนะคะทุกคนเนี่ย เบี้ยสนเล็กเนาะนี่ น่าไปปลูกเมืองไทยนะ อีกดอกนึงค่ะมาลุ้นอ่ะ มีแต่แก่ๆนี่ก็แก่อีกแล้ว นู่นละค่ะ เราจะเดินขึ้นไปข้างบนนะคะทุกคนหอบแล้วค่ะ เพื่อนๆเดินไปจนถึงรถก็กลับบ้านเนาะ นู่นหาไปเรื่อยๆนะจ๊ะ นู่นพ่อใหญ่ก็เดินอยู่ทางโน้นค่ะ ไม่เจอเห็ดแล้วค่ะ พ่อใหญ่เกม มองไม่เห็นแล้วค่ะเจอดอกหนึ่งก็เรียก ฟ้าก็พยายามนะคะ จะหา คลิปหาอะไรถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ เก็บเห็ดเก็บอะไรเนาะ แต่ว่าเห็ดก็ไม่ค่อยมีให้เก็บนะคะเพื่อนๆ มีห่างๆ ถ้าไม่มีเห็ดเก็บก็เดินชมธรรมชาติไปด้วยกันนะคะทุกคนค่ะ ก็มีบ้าง เดี๋ยวเราจะดูสองดอกนี้นะคะทุกคนว่า ยังกินได้อยู่หรือเปล่า นู่น อุ้ยเดินมาตั้งเหนื่อยเลยค่ะทุกคน อ๋อเนี่ยเหี่ยวแล้ว ไม่มีฝนนะคะทุกคน เห็ดมันก็เลยเหี่ยวเบิด นี่อีกนี่ก็ตาย เดินมาก็ยังพอมีให้เก็บนะคะเนี่ย ข้างบนเนี่ยมันเพิ่งจะขึ้นนะคะทุกคน เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งกระเการักเนาะ เนี่ย แต่พ่อใหญ่นะคะ หักเลยค่ะทุกคน นี่กำลังสวยๆ แต่พ่อใหญ่นะคะชวนเดินลงไปแต่ข้างล่างนะคะทุกคนค่ะ เพื่อนๆคะคลิปนี้ฟ้าก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของฟ้านะคะทุกคนสวัสดีค่ะ